สวัสดีค่ะ วันนี้อ้นก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องที่ต้องรู้เมื่อมาอยู่ออสเตรเลียนะคะอันนี้อ้นจะเน้นไปที่ Sydney นะคะ เพราะว่าอ้นอยู่ Sydney นะ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆจะได้เตรียมตัวถูกนะ ก่อนจะมาออสเตรเลีย หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ออสเตรเลียแล้วนะคะ จะได้รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง อะไรในออสเตรเลียที่เราควรจะรู้นะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ จะบอกก่อนว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่แบบอากาศแปรปรวนมากนะคะ วันนึงเนี่ยอาจจะมีแบบสามฤดูเลยนะคะ ตอนเช้าแดดออก ตอนเย็นฝนตก เอ่อ แล้วก็หนาวด้วย แล้วก็บางทีแบบลมแรงมากอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆ อ่า จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะต้องวางแผนก่อนจะเดินทางนะคะ แบบว่าเช็คสภาพอากาศนะ เพราะว่าเราจะได้เตรียมร่ม เตรียมเสื้อกันหนาว เตรียมอะไรอย่างงี้ไปนะคะ อีกอย่างนะคะ ออสเตรเลียแดดแรงมากนะคะ ใครมาออสเตรเลียเนี่ยจะต้องพกครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าเอ่อรังสี ยู วี ที่เนี่ยแรงมากๆนะคะ สามารถทำให้ผิวไหม้ได้ แล้วก็เป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะ ต้องเตรียมแบบหมวกแว่นกันแดดอยู่นี่นะคะ ก็อย่างหน้าร้อนอย่างเงี้ย บางทีเอ่อมันสามารถขึ้นไปได้ถึงแบบ สี่สิบห้าสิบ องศาได้เลยนะคะ ใครที่จะไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย จะไปอาบแดดเงี้ย ก็ต้องแบบทาครีมกันแดดไว้ด้วยนะคะเด็กที่ไปโรงเรียนเงี้ย ก็จะต้องพกหมวกไปด้วยนะคะ เขาก็จะมีหมวกของแต่ละคนนะ เพราะว่าถ้าใครไม่มีหมวกเนี่ย ครูเขาก็จะไม่ให้ออกไปเล่นข้างนอกนะคะ ค่ะ ต่อไปคือการเดินทางใน Sydney นะคะ การเดินทางใน Sydney เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะคะ ต้องมีอันนี้ค่ะ บัตรนี้นะคะ Opal Card นะคะ อันนี้เฉพาะของ Sydney นะ Opal Card เนี่ย บัตรเดียวใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถเมล์ เรือ รถรางนะคะค่ะ Opal Card ดียังไงนะคะ Opal Card มันก็จะเป็นเหมือนแบบบัตรที่เราเติมเงินไว้สำหรับจ่ายค่าโดยสารเวลาเราขึ้นหรือว่าลงรถโดยสารนะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เวลาใช้ Opal Card ก็คืออย่าลืม tap on กับ tap off ก็คือเวลาเราขึ้นรถเราก็คือต้อง tap แล้วก็อย่าลืม tap ตอนลงด้วยนะคะ ลงรถเราก็คือ tap มันก็จะคิดค่าโดยสารตามตามระยะทางที่เราเดินทางนะคะอย่างเวลาอยู่ออสเตรเลียนะคะ ก็คือจะต้อง stay on the left ก็คือต้องอยู่ทางซ้ายมือนะคะ อย่างเมื่อกี้เวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนอย่างเงี้ย เขาก็จะยืนอยู่ชิดซ้ายกันหมด ถ้าใครจะชิดขวาก็คือต้องเอ่อ เดินนะคะ ห้ามหยุด ก็อันนี้ก็เหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะ ออสเตรเลียนะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ฤดูนะคะ ก็คือฤดูร้อน ฤดูร้อนก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาถึงกุมภานะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง ก็นับไปอีก สาม เดือนนะคะ แล้วก็ถัดไปก็เป็นฤดูหนาว แล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะคะ อุณหภูมิของแต่ละฤดูเนี่ยแต่ละรัฐก็จะต่างกันไปนะคะ อย่างเอ่อของ Sydney อย่างเงี้ย ถ้าใครจะมาอยู่ Sydney ก็อุณหภูมิมันก็จะแบบ เหมือนคล้ายๆกับบ้านเรานะคะ ไม่แตกต่างจากบ้านเรามากนะ ฝนเนี่ยสามารถตกได้ทุกฤดูเลยนะคะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือออสเตรเลียเขาจะมี Daylight Saving ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่า Daylight Saving ก็เป็นเหมือนแบบเป็นการรักษา เวลาช่วงกลางวันให้มันยาวนานขึ้น อย่างในช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ย พระอาทิตย์จะตกประมาณ สองทุ่มนะคะ อย่างออสเตรเลียเนี่ยจะห่างจากประเทศไทยประมาณ สี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีการปรับเวลาช่วงเดือนตุลา ปรับเวลาช่วงประมาณตีสองเงี้ย ให้มันเปลี่ยนเป็นห่างจากไทยอ่ะ เหลือ สาม ชั่วโมง แล้วก็จะไปปรับอีกทีตอนเดือนเมษาให้กลับมาเป็น สี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกปี ก็คือมี มีการปรับเวลาเดือนตุลาแล้วก็เดือนเมษานะคะ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือออสเตรเลียเนี่ยเขาถือว่าเป็น multicultural city นะคะ มีความหลากหลายของเชื้อชาติชนชาติแล้วก็วัฒนธรรมเหตุผลก็คือเขาเป็นประเทศที่เปิดกว้างในการให้สัญชาติทำให้คนเนี่ย จากต่างประเทศเนี่ยอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในออสเตรเลียค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยจะเห็นว่าแบบ เข้ามาในออสเตรเลียเนี่ยคือมีแบบ มีคนหลากหลายมากนะ ยิ่งอยู่ในเมืองนี่แทบจะไม่เห็นฝรั่งเลยนะ ก็จะเห็นแต่คนเอเชียรวมถึงคนไทยด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบไม่เจอคนไทยนะคะ คือคนไทยเยอะมากๆจริงๆนะ อย่างต่อไปนะคะนี่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เพื่อนๆจะต้องจำไว้เวลามีเหตุฉุกเฉินเหตุด่วนแล้วต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ยจะต้องโทรเบอร์นี้นะคะ ก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือว่า triple zero นั่นเองนะคะ สามารถโทรได้หมดไม่ว่าจะเรียกรถดับเพลิง เรียกรถพยาบาล เรียกตำรวจโทรไปเบอร์นี้แล้วเขาจะติดต่อประสานงานกันเองนะคะจำง่ายมากๆเลยนะคะ triple zero นะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ค่ะ เรื่องต่อไปก็คือวันหยุดราชการของประเทศออสเตรเลีย ถ้าเทียบกับประเทศไทยถือว่าน้อยมากเลยนะคะ คือพอมาทำงานที่นี่แล้วคืออยากมีวันหยุดเยอะๆเหมือนประเทศไทยนะ วันหยุดของเขาก็จะมีวันเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ก็คือวันปีใหม่วันที่หนึ่งมกรานะคะ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาของเขานี่ไม่ใช่วันหยุดนะคะ มันจะเริ่มวันปีใหม่วันที่หนึ่งมกรานะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Australian Day ก็คือวันชาติออสเตรเลียก็อยู่ในเดือนมกราเหมือนกันนะ แล้วก็ ไม่มีละ ยาวมาจนถึงเมษาเลยนะคะ เมษาก็เป็น Easter Day ก็จะเป็นหยุดเหมือนแบบคล้ายๆสงกรานต์บ้านเราก็จะเป็นวันหยุดยาวนะคะ ประมาณสี่วัน ค่ะจาก Easter ก็จะเป็น Anzac Day ก็อยู่ในเดือนเมษาเหมือนกันนะคะ ไม่มีละ ก็จะยาวมาเลยมาจนถึงวัน Queen's Birthday นะคะ ก็เป็นวันเกิดของพระราชินีนะ แล้วก็ยาวลงมาเลยต้นเดือนตุลานะ ก็จะเป็นวันแรงงาน ก็ถือว่าเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ ก็จะยาวมาธันวาเลยนะคะ เป็นวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวา แล้วก็ Boxing Day ยี่สิบหก ธันวา หมดละค่ะวันหยุด มีแค่นี้นะคะ ก็ ใครจะมาอยู่ออสเตรเลียก็ต้องทำใจนะคะ ว่าแบบวันหยุดมันมีน้อยนะคะ ก็ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแวะกินชานมไข่มุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันนะคะ ค่ะ ด้านหลังของเรานะคะก็เป็น Chemist Warehouse หรือว่าร้านยาของออสเตรเลียนะ เป็นที่ขายยา ขายเครื่องสำอาง ขายของใช้วิตามินอะไรอย่างเงี้ย ในราคาที่ถูกกว่าเวลาเราไปซื้อตามห้างหรือว่าไปซื้อที่อื่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าราคาประมาณเท่าไหร่มันจะถูกแค่ไหนนะคะ มีพวกวิตามินซีนะคะ ลดครึ่งราคา ก็มีพวกอาหารเสริม มีพวกเวย์โปรตีน ใครมีใบสั่งยาจากหมอเนี่ยก็เอามาให้เภสัชตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำมันปลานะคะ เวลาบางทีมันจะกลับไทยอย่างเงี้ยก็ซื้อแบบเนี้ยไปฝาก คนที่เมืองไทยมันก็จะมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ World Square นะคะ พอเราเข้ามาเดินในห้างก็ นึกขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้างที่เนี่ยปิดเร็วมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็คือปิดช้าขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเร็วกว่าถ้าเทียบกับเมืองไทยนะ มันมีของ สองอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่คนออสเตรเลียเขากินกันนะ อย่างแรกนะคะก็คือ คืออ้นนะเคยลองกินแล้วนะ มันมันไม่ได้จริงๆนะ คือรสชาติมันก็จะแบบ แปลกๆอ่ะ บอกไม่ถูก แต่คนคนที่คนที่เนี่ยเขากินกันนะคะ เขาแบบไว้ทาใส่ขนมปังกินกันนะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่สองกันนะคะ มันก็คือขนมทิมแทมนั่นเอง ถ้าใครอยากจะหาซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ย ก็ทิมแทมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ที่คนส่วนใหญ่เขาชอบซื้อไปฝากกันนะ ค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ ถ้าไม่ใช่คนของเขาก็คือจำเป็นมากๆที่จะต้องมีประกันสุขภาพนะคะ เพราะว่าเวลาเราเจ็บป่วยค่าใช้จ่ายมันแพงมาก ยิ่งต้องนอนโรงพยาบาลหรือว่าเรียกรถพยาบาลอย่างเงี้ย จ่ายแบบคือหมดตัวได้เลยนะคะ ทำงานมาแบบเหนื่อยๆนะ เอ่อกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลหมดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีประกันสุขภาพ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำวีซ่าเขาก็จะบังคับเราให้ทำประกันสุขภาพอยู่แล้วนะคะ อีกเรื่องที่ต้องรู้นะคะ ต่อจากประกันสุขภาพนะคะ เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ย ที่แรกที่เราต้องไปหาหมอก็คือ medical center หรือว่าคลินิกนะคะ ไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าอ้วนเคยไปมาแล้วนะ เดินไปโรงพยาบาลหมอถามว่า อยู่ไป medical center มาหรือยัง เขาส่งเรากลับเลยนะคะ คืออ้นก็ต้องเดินไป medical center นะ เดินก็จะไม่ไหวแล้วนะ ก็คือ ที่แรกที่เราต้องไปหาหมอคือ medical center นะคะ แล้วหมอที่ medical center เขาจะเหมือน refer เราไปตามที่ต่างๆ ที่เราจะต้องไปนะ คือเขาจะต้องมีใบส่งตัวจาก medical center ไปนะคะ นอกเสียจากว่า ตอนนั้นเป็นเวลาแบบเหมือนนอกเวลาราชการ medical center ปิดหมดแล้ว เราเรียกรถพยาบาลเนี่ย รถพยาบาลเขาจะไปส่งเราที่ โรงพยาบาลเลยนั้นอันนั้นเป็นกรณียกเว้นนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไป medical center นะคะ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือเรื่องที่พักใน Sydney นะคะ นักเรียนหรือว่าคนที่เพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่สามารถทรายที่จะเช่าบ้านกับ เจ้าของบ้านได้นะคะ เราก็เลยจะต้องมีแบบไปแชร์อยู่กับคนที่เขาสามารถทรายบ้านได้นะทุกส่วนในบ้านเนี่ยเขาจะเอามากั้นห้องแล้วก็หาคนมาแชร์นะคะ แล้วแต่ว่าใครพอใจที่จะจ่ายราคาไหนนะคะ ห้อง living นี่ก็จะถูกที่สุดนะคะ ก็จะจ่ายอยู่ประมาณแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลต่อ week นะคะ แล้วก็มา study room sunny room ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครแบบอยากจะอยู่ในห้องเลยที่เป็นห้องจริงๆเลยก็จะมีแบบว่ามี master room มี second room เอ่อ master room ส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัว อ่า second room ก็เป็นแบบเป็นห้องแต่ว่าไม่มีห้องน้ำในตัวนะ เพื่อนๆก็ดูเอานะว่าแบบตัวเองมาแล้วแบบจ่ายไหวประมาณไหนนะคะ ค่ะเวลามาออสเตรเลียนะคะสำคัญมากๆต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็ป้ายเตือนต่างๆนะคะ อย่างเช่นเวลาเราไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยทะเลออสเตรเลียไม่ได้ปลอดภัยนะคะ มีทั้งฉลาม มีทั้งจระเข้ มีทั้งแมงกะพรุนนะคะ เพราะฉะนั้นการ save ตัวเองก็คือการปฏิบัติตามป้ายเตือนต่างๆ โซนไหนที่เขาห้ามไปเล่นน้ำก็คือห้ามเล่น ถ้าการ์ดเขาเรียกให้ขึ้นก็ต้องรีบขึ้นนะคะ ค่ะอีกอย่างที่ต้องรู้เมื่อมาอยู่ออสเตรเลียก็คือคนออสซี่เนี่ยเขามีศัพท์สแลงเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็ชอบย่อคำเอ่ออย่างคำทั่วๆไปที่เราแบบพูดกันจริงๆมันก็ไม่ได้ยาวนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังจะย่อนะ ถ้าใครมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะงงนะ อย่างเช่น brekkie brekkie ก็คือ breakfast นะคะ bikkie bikkie ก็พวกบิสกิต พวกขนมปังกรอบนะ อย่างพวกชั้นอนุบาลที่เนี่ยเขาจะเรียกว่า kindergarten ใช่ไหมคะ เขาก็จะเรียกว่า kindy ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแบบคำอะไรแปลกๆก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ มาบอกกันได้นะ ตอนนี้อ้นกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย